พิมผ้าทุกโศกแสนวิโยกอยากกิ่งไหลขังอังมโนตุนโตพร้อมผิวเศร้ากะหยานางน่าสมเพชเหตุบ่มีทอกอ้อยประกาศเรื่องเหลืองใดพิมผ้าให้ไพ่น้ำตาบ่ได้ขาดสีธาตุไกลจากน้อง ยังหมื่นสังควมสมบัติทวนแสนอันอนันเนกมามิ่งของเครื่องคำคำแก้วไก่กองไผสิมาข้องสางผลละเมืองตุ้มไผ่ เบาไผ่ผงสร้างมาคุณขาตังละงมล่าหุ่นกลมกินนมอ่อนแอวทางพองห้องเสียงไห้เป็นทำให้สีถาดไล่ลาน้องพิมผ้านางนาดคำปากเดียวหยังเดจังบ่เอิญสั่งน้องพ่อให้หู ว่าเมื่อคิงโอ้ย โอ้ยนอ นอ ละเมื่อนั้นพิมผ้าวิ่งถึงห้องพญาพอบอกว่าสีถาเท้าเข้านี่เป็นบ่เห็นจากแม่นี้ไปเล่นหรือนี้ไปมีประโยชน์8 ทุ่มกว่านั่งสะดุ้งตื่นขึ้นบ่เห็นจ้อยอยู่ที่ใดมีแต่โศกีให้ถึงการวาดเครื่องโหดบ่มีแม้แต่เสียงเสียงห้องหวนหนดังกังวลกันขึ้นเสียงเซวใกล้สว่าง พิมผ้านางสาไพสวงห้องพองโอยว่าโอนอ โอดพอล่าหุ่นน้อยจะเลื่อนไว้ ขึ้นสากร ไผสิหาตอนสิ้นป่าป่อนซอยพนางผัวขวนเอ๋ยเคยแนบข้างหอปางเคยนอนแนบเศร้าคำนอนแนบข้างถนอมตุ่มตอมเพียนเหตุข้องทำนองใดประจำเดือนเวียน เรา ปฏิบัติยำเจ้าถนอมเหงาเผาทุลีโทษนั่งมีขอให้แกงพิษแปงแถลงใหม่เพียดปนใดขอให้เว้าต่อน้องพนังหล่าซองบ่เห็นคำบำเพ็ญของน้องพิมพ์ผ้าหน่อยอ่อนคิดอยากอายเพื่อนบ้านคนสิเย้ยก้าวขวน เป็นนกเอ๋ยผัวเอิญสังหล่าเป็นพิมพ์ผ้าผัวเอิญสังอ่อน เข้าเป็นเวสสันดร ลาดแก้วปางนั้นก็เพื่อเว้นคอยหาทางคนชัยในฉันก็มิดเงียบอัศนัยมาแก้วห้องห่างกระเป๋าแปนใจทะแน่นทั้งสามนั้น ต่อกันเอ้ยต่อย แล้วตีลิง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  ละปิงสิงลมผัดใหม่ปิงสิงลมนอผัดใหม่ นางให้ ใส่แต่หมอนแสนอาวรณ์โอ้ยนอ นอ เอาเตย